สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับ มาเจอกันอีกแล้วเนาะ เนี่ย ให้ดูอาการตัวนี้ วันนี้นะครับ อาการของพริก พริกที่มีอาการลักษณะใบเป็นแบบนี้นะ เนี่ย รีบไปดูในสวนของพวกเราเลย อาการใบลักษณะนี้นะครับ ปล่อยเอาไว้ไม่ได้นะครับ มันจะเกิด เขาจะเรียกว่าเป็นเพลี้ยเป็นเชื้อราลง พริกมันจะเกิดอาการใบหงิก แล้วก็ใบจุดแบบนี้เลย แต่ผมมีมีวิธีนะครับ วิธีในการที่จะบำรุงไม่ให้พวกเชื้อราพวกนี้ลามไปต้นอื่นนะ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูอาการดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่ทำการฉีดไว้แล้วนะ ว่าจะมีอาการเปลี่ยนแปลงมากขนาดไหน ไปไปดูกัน ต้นนี้ทำการฉีดไปสองรอบนะครับ สังเกตดูอาการของใบ ใบเริ่มกลับมานะครับ จากอาการเหลือง เริ่มกลับมามีชีวิตชีวา มีสีเขียว แล้วก็มีการติดลูก นิดหน่อยเนาะนะครับ นะ มาดูกันว่าผมใช้วิธีไหน นี่นะครับ ให้เพื่อนใช้ตัวนี้เลย นม เป็นนมจืดนะครับ นี่ มา มาดูกัน วันนี้เราจะใช้ในการฉีดพ่นนะ รอบก่อนที่ผมฉีดพ่น ผมทำคลิปวิธีนี้บ่อยมากนะครับ เพื่อนๆก็ถามมาเยอะ อัตราส่วนที่จะทำให้ดูวันนี้ ผมจะฉีดในโซนของน้ำปริมาณหนึ่งลิตรนะครับ มันเป็นโซนนิดเดียว ก็ไม่ได้ใช้เยอะนะ ถ้าเพื่อนๆเป็นสวนพริกสวนใหญ่นะครับ ให้ใช้นมหนึ่งกล่องกับน้ำยี่สิบลิตรนะ อัตราส่วนมันจะพอดีพอเหมาะเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องผสมตัวน้ำยาจับใบผมจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ กับน้ำอัตราส่วนอยู่ที่หนึ่งลิตร โดยไม่ต้องผสมตัวจับใบเลย วิธีการนี้ง่ายมาก ทำขั้นตอนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็นำมากรองใส่กับกระป๋องสเปรย์ของเราได้เลย ที่ผมกรองเพราะว่าน้ำในสวนไม่ค่อยสะอาดนะ มันมีตะกอนนะครับ ถ้าใครเป็นน้ำสะอาดก็ไม่ต้องกรองนะ ง่ายมาก เราก็จะเติมน้ำให้ไปได้อัตราส่วนปริมาณหนึ่งลิตร เนี่ย ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้อีกแล้วนะครับ ใช้นมเนี่ยแหละฉีดพ่นเลย เนี่ยง่ายมาก ไปเราไปฉีดพ่นกัน พริกเริ่มมีอาการใบเหลืองแบบนี้นะครับ ทำการฉีดไปก่อนเลยนมอ่ะ ไม่มีตัวยาอะไรก็ใช้นมเลย ข้อดีคือมันจะไม่ลามนะครับถ้าเป็นโรคประเภทพวกไวรัส พวกเพลี้ยต่างๆนะ มันจะไม่ลาม และอีกอย่างหนึ่งถ้าพวกเพลี้ยลงใช่ไหม ถ้าได้นมเข้าไปนะครับเพลี้ยพวกนี้มัน มันจะไม่สู้กับนม แต่ไม่ใช่ว่าเป็นการกำจัดนะนะครับเป็นการยับยั้งการระบาดนะของเพลี้ยของโรคต่างๆนะ กับต้นนี้นะครับฉีดไปสามครั้ง ทำการฉีดแบบนี้แหละปกติ ซึ่งละแวกโดยรอบนะครับก็จะโซนใบเหลืองนะเห็นไหม โซนที่ฉีดมันก็จะเขียวเฉพาะโซนของเขา เดี๋ยวนี้ทำจะทำการฉีดให้ทั่วสวนเนี่ยนะ ใครที่กำลังมีปัญหาพริกอาการใบเหลืองใบหงิกใบงอนะครับ ทำวิธีการนี้ไปฉีดพ่นได้เลย ประมาณสองครั้ง เริ่มจะเริ่มเห็นผลแตกต่างได้เลยนะครับว่าต้นที่ฉีดกับไม่ฉีดจะเป็นอย่างไร ไม่ใช่แค่เพียงต้นพริกขนาดใหญ่นะครับต้นเล็กก็ทำได้เหมือนกัน ป้องกันพวกเพลี้ยป้องกันพวกโรคนะครับ มันจะเข้ามา พยายามฉีดให้เต็มเลยนะถ้าต้นเล็กๆนะครับ เนี่ยต้นเล็กๆมันจะดูแลง่าย ไม่ไม่เพียงแค่พริกนะครับมะเขือก็ฉีดได้นะฉีดมะเขือนะครับจะช่วยให้ ใบมีความใหญ่นะครับยอดมีความสมบูรณ์ ถ้าเราฉีดนมเข้าไปนะ นี่ แต่นมก็ต้องมากับมดใช่ไหมมดจะเข้ามา ถ้าเราฉีดนะครับแล้วมดเข้ามาผมว่ามันคุ้มนะกับ การที่พริกของเรา พืชผักของเรามันไม่เป็นโรค เวลาโรคระบาดลงมันจะไม่ลาม เนี่ยผมว่าคุ้มนะครับ ฉีดคลุมไปเลย อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับกับวิธีการป้องกันดูแลรักษาพริกใบหงิกใบงอเนาะอันนี้เป็นพริกขนาดเล็กนะครับ ระยะเวลาในการฉีดอยู่ที่สิบห้าวัน ฉีดหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องรอให้มันเป็นนะทางที่ดีนะครับฉีดป้องกันไว้ก่อนเลย ก็ไม่ต้องฉีดหนานะฉีดบางๆแบบผมฉีดอะบางๆแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่ อ่ะวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับวิธีการป้องกันรักษาพริกใบหงิกใบงอ เป็นวิธีการง่ายๆนะครับมีมามีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะ วิธีการนี้นะนะครับ ไปลองทำกันดูนะ ถ้าได้ผลดีอย่างไรก็มาคอมเมนต์ เล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าคิดว่าคลิปของผมวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ไปให้กับพี่น้องเราที่ยังไม่ได้เห็นคลิปนี้เนาะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละ บ๊ายบายสวัสดีครับ